สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเราอยู่กับช่องวิถีชีวิตและเกษตรบ้านๆกันนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ในการที่เราได้ลงกบไปนะครับ
วันที่สิบเอ็ดเลยนะครับ เปอร์เซ็นต์การตายก็น้อยลงนะครับบ่อยหลายหลายวันขึ้น บอกคัดนะครับ
วนกลับไป
นะครับ หลังจากเปลี่ยนน้ำก็ให้อาหารนะครับ ให้ เวียนเวียนจำๆจนว่ามันจะอิ่มนะครับอ่า จนว่ามันอาหารเริ่มเลือดอะไรเอาไว้นะครับ อ่าครับ นี่นะครับ นี่นะครับ
รอบที่สามที่สี่แล้วนี่เดินเวียน
ไอ้ไอ้วนไปเรื่อยๆนะครับไล่ๆรอบนะครับ จนกว่ามันจะหยุดกินนะครับมันจะได้อิ่มไม่ได้ครบกันนะครับ ถ้าเราให้แล้ว ให้ทุกเมื่อให้ต้องรอปั๊บอาหารหมดปั๊บหลังจากนั้นมันจะครบกันนะครับเราต้องให้ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องเสียดายอาหารนะครับ ให้ป้านช่วงสองสัปดาห์แรกไปก่อน หลังจากไอ้ตอนนี้ก็คือเราต้องให้อาหารสามมื้อนะครับเช้าเที่ยงเย็นก่อนเลยนะครับอาหารเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์หนึ่งแต่ช่วงเล็กๆพอหลังจาก หมดเบอร์หนึ่งแล้วเปลี่ยนใต้เบอร์สองกันก็เราให้เช้ากับเย็นนะครับให้ช่วงเวลานะครับ สวยงามนะครับ
อ่านะครับก็ประมาณนี้นะครับไอเลกันทุกๆวัน อ่าเดี๋ยวผมจะลงคลิปไอเลกันทุกๆวันนะครับ อ่านะครับถ้าเห็นคลิปนี้นะครับมี ประโยชน์นะครับฝากทุกคนกดติดตามกดแชร์ กดไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ